มาพี่น้อง ลาบเป็ดครับวันนี้ เป็ดได้มาใหม่สองตัว เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวสิมาสำแหละก่อน มาพี่น้องมากินนำกันครับ บรรยากาศแดดครับวันนี้ ประมาณบ่ายสามตอนเนี้ย เฮ็ดไว้ก่อนพุ่นละหาโมงแลงสิได้กินเฮ็ดเรื่อยๆครับบ่ฟ้าว ลุย นี่ครับพี่น้อง หนังกรอบหนังกรอบสิเอาแบบหนังกรอบเลยมื้อนี้ ลอกหนังมาแล้วนี่ นี่ อันนี้ไว้ทาบีครับหัวทาบี บ่ทันได้ผ่าอยู่นี่พวกย่างเอาย่างแกล้มเรากัน อันนี้เนื้อมันครับ เนื้อแดกมาแล้วเรียบร้อย กระดูก กระดูกไว้ต้ม ต้มซดน้ำนี่ เดี๋ยวซอยหนังมัน แบบฟักพี่น้องเนี่ยฟักเอา ฟักเนื้ออันมันๆแล้วไปร่วนครับผม เดี๋ยวไปทอด หนังมัน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เพีย เป็ดสองตัวอันนี้ซับแล้วเรียบร้อย กำลังซอยเครื่องในใส่ครับผม นี่ เอาไปทอดกรอบๆไปแต่ห้อยน้ำกรดครับ แบบหนังกรอบ เนี่ยเครื่องในใส่พุง ตอนนี้ไปท่าบีนี่ท่าบัวหัวท่าบีครับ นี่แต่ของแท้ เลิกสองทุ่ม เขางานแปดโมงเนาะ ไปครับพี่น้องไปทอดกันดังไฟก่อนมาเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้กระดูก ว่าจะไว้ต้มซดน้ำครับผมกับมีใส่น้ำนิดหน่อย อันนี้หัว ปีก แล้วก็ตีนครับไว้จะย่าง หัวทาบี้ อันนี้ที่ทอดกรอบๆไว้จะห้อยน้ำก่อน อันนี้ก็เนื้อกับเครื่องในครับผมตับไต สีล้วนแล้วก็ลาบแซ่บๆครับผม เรียบร้อยดีบรรยากาศทั้งหมดนี้ มืดบ่บ่มืดดอกครับนี่ บรรยากาศยามสี่โมงแลงพี่น้องโอ้แดดคือเก่า วันเช้าแดดอยู่ ดังไฟแล้วสิย่างหัวกันว่าซั่น สิย่างหรือสิทอดกันบ่ล่ะแล้วแต่เชฟเพิ่น นี่กำลังเฮ็ดเตา มาพี่น้องหัวทาบี เห็นบ่นี่ หัวทาบีหัวทาบี บีบักใหญ่ตัวนี้ พอดีนะคมปีเลยแซ่บ หัวทาบีครับ
ขอมานะครับวัยรุ่นเดี๋ยวขอมาเพียงนี้ สายลมมาเราฟังแฟนแทนของโต
น้อง ได้ที่แล้วครับหัวทาบีเฮา ตอนนี้แกม ลาบต้ม ครับแกมครับ เอาทีละล็อตครับพี่น้องทีละล็อตที่เยอะแยะแนวอย่างเฮากับแกมหลาย ปีกไปปีกครับไปปีก มาพี่น้องมา
จะไปสู่
เออสุดยอดเลยกรอบขนาด หีท่าบัวครับพี่น้อง เออซับซ้ำนั่นแหละ
เติมใต้
โอ้ยฮ้อนไปแล้ว เอาพี่น้องมา ฟังเสียง
ย่านย่าน
อืม
เป็นไฟ ไม่ไหว กัน ตาย เสนอ มันกับบ้าน
สุดยอดแล้วครับผม แซ่บ
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงลูกหลานทุกคนครับ
อันนี้ดากครับผมดากมันกับปลายปีก พี่น้องปลายปีกพับมันนะกับตีน ตัวหน่อยครับผม มีหลายล็อต กับแกมเฮา มาพี่น้อง ข้างหม้อต้มแล้ว เดี๋ยวต้มกระดูกไว้มันเปื่อยๆก่อน ก็สิมาทอดกระดูกทีหลังเอ้ยก็ทอดทอดหนังมันทีหลังครับผมกับลวนเนื้อ แล้วก็ทำการลาบเลยเฮาแซ่บมื้อนี้ อยากยาวแหน่จักหน่อยคลิปนี้ ลาบเป็ดมันอยากใช้เวลาโดนเติบ ดากมัน อืม ขมอำลำ ทั้งขมทั้งหวาน แซ่บ กับแกล้ม ปีกย่างตีนย่างหัวย่าง นะพี่น้อง
ประพัดสอนสามสิบสี่พี่
น้ำฮ้อนแล้วน้ำฮ้อนแล้ว ใส่เนื้อเอ้ยใส่กระดูกเป็ดก่อนต้มไปเปื่อยครับบัดนี้ นี่ ที่ต้มให้มันเปื่อยก่อนจะมาปรุงทีหลังครับผม
มึงไปส่งยี่แปดแมนเนี่ยนะ
ขามโป่งขามเปียกใส่น้ำก่อนครับสูตรนี้สูตรสุรินทร์บ้านเฮา ใส่เนื้อเข้าไปแล้วปิดฝาหม้อไว้บัดนี้ต้มไปเปื่อยบัดนี้แล้วมาปรุงทีหลังแซ่บสุดยอดครับผม บ่อยากผ่าน ไปจังว่ากัน โอ้น้ำฟดบัวๆเลยพี่น้องบัดนี้ ต้มเฮา สดร้อนๆคือสิโล่งคอดีขนาดครับผมสุดยอดต้มเป็ด นะพี่น้องทอดหนังบัดนี้ทอดหนังกรอบๆครับใส่ตะห้วยใส่ลาบเป็ดเฮามื้อแลง เออ ทอดกรอบๆไปจะโรยลาบเป็ดครับผมแบบหนังกรอบของเราวันนี้จั่ว เริ่มเหลืองแล้วครับทอด <coughs> ทอดหนังเฮาเริ่มเหลืองแล้ว สวยงาม พี่น้องกรอบเหลืองงามขนาดโอ้ย ยอด ลาบแล้วก็ห้อยใส่บัดนี้แซ่บปานหมา แก้ว อ่ะพี่น้องปรุงเพิ่มก่อน เมื่อกี้ยังบ่ทันได้รสชาติครับผมน้ำปลาครับผมเออกูใส่เกลือหลายเด้อ น้ำปลาไปแล้วไปในต่อไปครับผงชูรส เอ่อน้ำนี่ก็แซ่บครับต้มเป็ดเฮาสามอย่างเกลือชูรสน้ำปลาสุดยอดครับผม นี่ อ้าว อันนี้คือต้มครับผมก้อยเอ้ยลาบที่หลังครับผม เออพี่น้องเบิ่งแหน่ เอาซิมเพิ่นเบิ่งแหน่คนมาซิมเพิ่นเบิ่งแหน่ ต้มแล้วแล้วจะได้ลาบได้บัดนี้ต่อไป โอเคครับแก้วไปครับจะได้ลาบบัดนี้ต่อไปต้มแล้วแล้วแล้ว พี่น้องบัดนี้สิลวนเนื้อแล้วเฮา เฮ็ดตั้งแต่บ่ายสองพุ่นน่ะ <coughs> นี่เนื้อเป็ดกับเครื่องในครับที่เฮาสับไว้ เชฟเพิ่นกำลังสิจัดการทำการลวนครับ รวมแล้วสิเอามาลาบครับพี่น้อง เนี่ย ลวนไฟกลางๆไปเรื่อยๆครับบ่ฟ้าว
เฮ็ดบ่ายสองครับ
เฮ็ดตั้งแต่บ่ายสองเลยบ่ฟ้าวเลยครับ
รวนสองทุ่มนะครับ
อืม
อาจสิสุกตีสอง
เรื่อยๆครับผม ผมพี่น้องครับเริ่มได้ที่แล้วครับผม ร่วนเป็ดเฮาเนี่ย ร่วนแล้วเรียบร้อยก็จะไปลาบโดยเสียบใหญ่เพิ่นครับผมนี่เสียบมาแต่อุดรธานีสุดยอดครับผม ฝีมือระดับภาคกลางครับ เดี๋ยวไปล่อเบิ่งตอน ลาบเลยครับพี่น้องครับ ลิ้นรั่วแล้ว ตั้งแต่บ่ายสองพุ่นน่ะ พี่น้องขี้เดียวครับผม ระเบิดเวลา
ส่งไปหาพระเอก
ทอดพริกครับเนี่ยใส่กับลาบเฮาแซ่บพี่น้องบ่อยากพลาด นี่ <laughs> มันฟงใจ มาพี่น้องลาบเป็ดบัดที่นี่เออโดยเสียบเสียบใหญ่ครับผม
ใส่ก่อนเลย สู้รสใส่ก่อนเลยนี่เท่านี้ใส่เท่านี้แล้วเอา
ใส่เอาเลย นั่นละเบิดนั่นละแซ่บนี่โดยเสียบใหญ่มันครับ
เบิดเอาอีก
เฮ็ดตั้งแต่บ่ายสองพี่น้อง ตอนนี้ ทุ่มทุ่มเครื่องเกือบสองทุ่มแล้วครับ
เผ็ดบ่พริกนี่
เผ็ดบ่พริกเผ็ดอยู่
บ่
แต่คนบ่เผ็ด
บ่
ข้าวคั่ว
อืม
นั่นแหละข้าวคั่วซื้อเป็นจั่งซั้นแหละ
บ่ อืม บ่หอมเลย
เออ บักพริกชูรสข้าวคั่วครับผมพี่น้อง อ่าน้ำปลา โอเค
กดตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นอะไรอะ
แบบสับครับแบบสับ อันนี้คือกากที่เราไอ้ หนังมันครับหนังเป็ดที่เราทอดไว้สิมามาโรยตอนเราลาบแซ่บลาบแล้วครับ สิได้กรอบๆบักนาวบัดนี้หอมไปแต่ไหนบักนาวมาแต่ ร้านค้า เมื่อไหร่เนี่ยสุดยอด หอม ระดับเชฟใหญ่เพิ่นมาเองครับผม เฮ็ดตั้งแต่บ่ายสองได้กิน สามทุ่มคือเพิ่นว่าอีหลีลาบเป็ดนี่ก็ได้
เดี๋ยวหน่อย
ก็ใส่เกลือนิดนึงครับ เพื่อความนัว อันนี้ผักเราซอยไว้ใส่ถุงครับผมพี่น้อง ต้นหอมผักชีสะระแหน่ครับอยู่นี่เบิด ซอยใส่ไปนำกัน สีสันน่ากินครับผม
ทำไมมัน
เออ อันนี้คือเลือดครับผมเลือดเราคั่นไว้เรียบร้อย เลือดคั่นตะไคร้เรียบร้อยครับผม ชิม
ก่อนอื่นมาชิมก่อน
ขาดนะครับ
ผัดผม
ขาดสมโอเค บ่มีต้มบ่มีตัวครับทีมงานนี่ ความจริงเลย อ่าขาดสมครับขาดสมใส่สม
ไม่ออกกันผม
สวย
ฮะ เออมันใส่ไปทันเลยครับ นี่แม่นมันครับยังไง
อืม
เดี๋ยวมันนอนอยู่หน้าปากทาง
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเออเบิ่งแหน่ สีสันสิบ่ค่อยปานใดแต่ว่าเราบ่ทันได้ใส่
อยู่หมองลงย่างเลยเด้อเออที่ใหญ่เลย
ใส่เลือดใส่หยังนะ
ก็ ขาดเผ็ด
ขาดเผ็ดเนี่ยเนี่ย นี่ พี่คันบ่เผ็ดมีอีกครับพี่น้องก๊อกสองเอเล่บ่ต้อง บ่ต้องบอก เสียบมาแต่อุดร
อ๋อเงินไม่ใส่อยู่ปีใหม่
นี่
คือเด็ดมัน
โอ้พี่น้องเบิ่งเสียงกรอบจ้ะ ป๊าดโถ เออพี่น้องเบิ่งเสียงกรอบ อ่า ที่ใส่เปลือกบักนาวบ่บ่เป็นหยังนะครับผมเพื่อความหอมของเปลือกบักนาว
บ่ใส่หลายแค่น้อยเดียว
เราบ่ใส่หลายถ้าใส่หลายมันสิขมครับ อันนี้คือสูตร อุดร
ไหม
เอาชิมครับผม
อืม
โอเค
น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลาหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังเอาจนมันแซ่บพู้นล่ะ แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บครับผม เอาจนมันแซ่บ โดนๆกินเทื่อ โอเคใส่ผักครับบัดนี้ ผักรวมเรามาเลย
เบิดรส
เอาพี่น้องเบิ่งแหน่ นิดหน่อยครับนิดหน่อย อ่าบ่เป็นหยัง เอาคือบ่ผู้ใดให้บัดนี้
นั่นแหละเต็มที่เลยบัดนี้
บรรยากาศครับยามมื้อแลง
เอาเอาจานมาตักไว้ให้ พ่อยก่อน
อันนี้
เอาล่ะ อะ
เออ
บ่ใส่เลือด
ยังบ่ใส่เลือด
อืม
พอแล้วพอแล้วกินบ่เบิดพอ
เอา
เธอเธอ วางไว้ก่อน
บัดนี้ที่เด็ดเด้อบัดนี้
นี่ครับใส่เลือดครับผมบัดนี้เราเลือดเรานี่เราจัดการมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเลยบ่ต้องไปมัน
เสียงอะไรร้องเนี่ย
โอเคแจ๋ว
เสียงอะไรร้อง เสียงอะไรร้อง
เบิดพี่น้องเบิ่งแหน่
เฮ้ย เล่นเกม
อย่างเดียววะไม่มีแต่ใบตะไคร้คั้นเลือดมันเลยบ่นั่น
บ่เป็นหยังนี่แหละ original อ้อ
ไป
โห้ยบัดนี้โห้ยโห้ยเลย เออพี่น้องสุดยอดครับ
เล่นเกม
ไป
แจ๋วไปพี่น้องครับ
เดี๋ยว ไป
ลงจาน
อืม